สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของการต่อสู้ระหว่างไทยกับเขมรกันดีกว่านะครับ ซึ่งเรื่องราวในวันนี้เองเนี่ยเราอยากจะพูดกันถึงงบประมาณที่เอามาใช้นะครับว่าเฮ้ยในวันวันหนึ่งเนี่ยไทยเราอ่ะต้องใช้เงินไปรบกับเขมรเนี่ยเท่าไหร่ในการต่อสู้วันหนึ่งเนี่ยนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละไอ้ตัวเลขตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่ามันยังไม่ใช่ตัวเลขที่เป๊ะๆแบบว่าเป็นค่าใช้จ่ายในแต่ละวันที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายไม่เท่ากันครับ แต่เราจะเอาจำนวนงบทั้งหมดเนี่ยที่มันใช้มาในครั้งก่อนมาเฉลี่ยเป็นวัน ตรงนี้มันก็จะได้ค่าเฉลี่ยมาว่าวันหนึ่งเนี่ยมันน่าจะเสียประมาณนี้นะครับผม ซึ่งข้อมูลตรงนี้เองเนี่ยตัวของผมก็ไม่ได้คิดเองนะครับ แต่มันมาจากบทสัมภาษณ์ของตัวของพลโทพงศกรลอดชมพู ซึ่งเป็นอดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช ตรงนี้เองเนี่ยเขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับผมในวันที่ สิบหก ธันวาที่ผ่านมาในรายการ Money Chat Thailand Exclusive Interview เขาก็ได้บอกถึงงบตรงนี้เนี่ยว่าอย่างคราวก่อนเนี่ยนะครับผมต่อสู้กันประมาณ ห้า วันนะครับ ไทยเนี่ยใช้งบไปกว่าหมื่นล้านบาท ตรงนี้เองเนี่ยตีออกมาเนี่ยนะครับหารๆกันมาเนี่ยห้าวันหมื่นล้าน วันหนึ่งเนี่ยก็ตกราวๆ สองพัน ล้าน ซึ่งในความเป็นจริงมันอาจจะบวกลบได้แบบวันไหนที่โจมตีเยอะๆ อาจจะพุ่งเป็น สองพันห้าร้อย ล้านหรือ สามพัน ล้าน วันไหนที่อาจจะเงียบๆหน่อย อาจจะลดลงมาเหลือพันล้าน หรือว่าอาจจะต่ำกว่านั้นได้ แต่โดยรวมเนี่ยจากการรบในครั้งก่อนเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่ากินเวลาประมาณ ห้า วันใช้ไปประมาณหมื่นล้านกว่าๆ โดยรวมก็เฉลี่ยออกมาวันละ สองพัน ล้าน ตอนนี้เนี่ยนะครับผมการต่อสู้กินเวลายาวนานมากว่า สิบ วันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยงบที่ใช้ไปเนี่ยอาจจะทะลุ สองหมื่น ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปมาว่าทั้งหมดใช้เท่าไหร่ อันนี้คงต้องรอจบก่อน แต่ว่าถ้าให้ตีโดยประมาณเนี่ยนะครับ ก็คือไทยเราเนี่ยใช้เงินวันหนึ่งราวๆ สองพัน ล้าน ในการต่อสู้กับเขมร แล้วถามว่าไอ้ สองพัน ล้านเนี่ยเยอะไหม ถ้าเราไปเทียบตัวอย่างกับทางฝั่งของยูเครนหรือว่ารัสเซียเองเนี่ยนะครับ เขาใช้กันเท่าไหร่ ทางฝั่งของยูเครนเนี่ยนะครับผมประเมินเอาไว้อยู่ที่ราวๆ หกพัน ล้านต่อวันก็ประมาณมากกว่าเราเนี่ยประมาณ สองถึงสาม เท่านะครับผม แต่ถ้าวันไหนบางวันของเราเนี่ยเฮ้ยใช้งบเยอะสัก สามพัน ล้านเนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าอยู่ราวๆครึ่งหนึ่งของยูเครนใช้ต่อวันนะครับ แล้วก็รัสเซียเนี่ยก็ใช้มากกว่านั้นนะครับผม เพราะว่ารัสเซียมีขนาดกำลังพลที่ใหญ่กว่า บางวันของรัสเซียเนี่ยนะครับผมอาจจะแตะอยู่ที่ สามหมื่น ล้านได้เลย แต่ถ้าในวันปกติเนี่ยก็อยู่ราวๆสัก สองหมื่น ล้านอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าสูงกว่าไทยเนี่ยราวๆสิบเท่าต่อวันเลยนะครับผม มันเป็นสงครามขนาดใหญ่กว่าเนาะ อันเนี้ยของไทยเรากับเขมรเนี่ยยังไม่ได้เป็นสงครามที่ จัดเต็มอะไรขนาดนั้น แต่ก็ถือได้ว่าเป็นเงินจำนวนที่ไม่น้อยเลยถูกไหมครับ สองพัน ล้านต่อวันเนี่ย แล้วถามว่าไอ้ต่อวันหนึ่งเนี่ย สองพัน ล้านเนี่ยมันโยกย้ายที่ค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง จริงๆตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้มีทำระบุออกมาชัดเจนหรอกนะครับผมว่าเฮ้ยมันใช้อะไรไปบ้างวันหนึ่งเท่าไหร่ แต่ดูในหลักเกณฑ์ทั่วไปเนี่ยนะครับ เวลาเราคำนวณงบประมาณในการเอาไปใช้ทำสงครามเนี่ยก็จะรวมหนึ่งเลยนะครับผมทหารที่เอาไปใช้เนี่ยเราต้องจ่ายเงินให้เขาเท่าไหร่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน หรือไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเงินเสริมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเบี้ยเลี้ยง หรือว่าจะเป็นงบพิเศษในการที่จะไปอยู่ในภาคสนามโบนัสเงินชดเชยต่างๆ ค่ารักษาพยาบาล หรือในกรณีบาดเจ็บพิการ ในกรณีเสียชีวิต ในกรณีที่ต้องไปแบบมีเหตุการณ์อื่นๆน่ะ มัน มันมีกรณีอื่นๆอยู่ในนั้น แล้วก็จะมีพวกค่าฝึกทดแทนกำลังพล เงินอะไรต่างๆเนี่ยยิบย่อยกับทางฝั่งกำลังพลเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะนะครับผม แต่ว่าอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นก้อนหนึ่งเฉยๆ ในบางการคำนวณเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รวมเงินเดือน แต่ว่าบวกเป็นเงินพวกเบี้ยเลี้ยงเงินชดเชย หรือว่าเงินครอบครัวอะไรไปแทน เพราะว่าเขาก็บอกว่าบางการคำนวณนะ เขาก็จะบอกว่าเงินเดือนเนี่ยมันต้องจ่ายอยู่แล้ว ต่อให้เราเนี่ยไม่ได้รบเราก็จ้างทหารอยู่แล้วถูกไหม แต่โดยปกตินะครับผมเอาโดยปกติเขาจะรวมไปในนั้นด้วย เพราะว่าก็เป็นถือว่าเป็นช่วง active อ่ะ มันก็ต้องจ่ายอยู่ดี มันก็คือรวมไปในก้อนใหญ่ๆนั้นเลยอยู่ดีนะครับ แต่ว่าไอ้ตรงจำนวนคนเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในงบประมาณก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งเฉยๆ ไม่ได้แปลว่ามันคืองบทั้งหมดว่าเราโหจ้างคนเป็นพันล้านเพื่อไปรบเลยอะไรแบบนั้น มันไม่ใช่แบบนั้นครับ ไอ้งบคนเนี่ยก็ส่วนหนึ่ง แต่อีกงบหนึ่งที่เป็นก้อนใหญ่มากๆเลยเนี่ยนะครับ ก็คือยุทโธปกรณ์ ค่าการปฏิบัติงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธกระสุนรถถังโดรนเครื่องบิน น้ำมันเครื่องบินเนี่ยแพงมากนะเวลาบินเนี่ย หรือว่าจะเป็นระเบิดเนี่ยนะครับผมพวกจรวดเนี่ยราคาแพงมาก แล้วก็จะมีพวกน้ำมันแบบของรถยนต์ เส้นทางการส่งเสบียงอาหารต่างๆ การซ่อมบำรุงโลจิสติกอื่นๆที่อาจจะไม่ได้ต้องใช้รถทหาร อาจจะเป็นการไปทำสัญญากับคู่สัญญาของเอกชนอะไรแบบนี้นะครับผมก็คือมียิบย่อยไปอีกเยอะแต่สองหลักๆเนี่ยก็คือหนึ่งคนสองอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็อย่างที่บอกไปมันยิบย่อยมากๆ แต่ว่าเรามาดูราคาคร่าวๆกันก่อนแล้วกันว่ามันประมาณเท่าไหร่นะครับ อย่างเครื่องบิน เอฟ สิบหก ที่เราเห็นข่าวเนี่ยว่าบินไปทิ้งระเบิดทิ้งระเบิดเนี่ยนะครับผม เอฟ สิบหก อ่ะบินชั่วโมงหนึ่งนะ ราคาประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท บินชั่วโมงหนึ่งเนี่ยมันคือค่าแบบยิบย่อยลงไปในนั้นมากมายนะครับผม เพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันแพงมากในการแค่จะขึ้นบินนี่ยังไม่รวมราคาระเบิดที่ทิ้งเลยด้วยซ้ำ ระเบิดนำวิถีหรือว่า เจ ดัม เนี่ยขนาดเล็กเนี่ยนะครับผม ต้นทุนรวมการยิงเนี่ยรอบหนึ่งเนี่ยนะครับผม ลูกเล็กนะ ราวๆประมาณ เจ็ดแสน ถึงล้านหนึ่งต่อลูก ซึ่งถ้าเป็นลูกใหญ่เนี่ยก็อาจจะทะลุเกินล้านหนึ่งขึ้นไปเลยนะครับผม หรือว่าการยิงจรวดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรเนี่ยยิงไปชุดหนึ่งเนี่ยนะครับผม สี่สิบ ลูก ราคาก็ทะลุล้านไปแล้วนะครับ ก็คือพูดง่ายๆ ทุกอย่างมันแพงหมดแหละในการทำสงครามอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบอาวุธระดับเล็กๆอ่ะ ปืนกระสุนอย่างเงี้ย ก็แพงนะครับผม กระสุนเนี่ยนัดหนึ่งก็หลายบาทถูกไหม ยิงป้งป้งไปอ้าวหมดละ ป้งป้งไปหมดละ ป้งป้งป้งไปหมดละ ซึ่งแน่นอนถามว่ามันต้องจ่ายไหมตรงเนี้ย เราก็ต้องจ่ายนะครับผม มันเป็นค่าที่เราจะต้องรักษาอธิปไตยของประเทศ ถามว่า สองพัน ล้านผมว่าเยอะไหม เป็นเงินจำนวนที่เยอะ แต่ถ้าเทียบกับในสเกลที่เราต้องใช้ในการปกป้องอธิปไตยเนี่ย ในความเป็นประเทศในอธิปไตยของไทยเราเนี่ยนะครับ ไอ้ สองพัน ล้านเนี่ยถือได้ว่าเป็นจำนวนที่ไม่เยอะเลย แล้วผมก็คิดว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่จะเสียไปนะครับผม ให้เสียมากกว่านี้เนี่ย เรียกได้ว่าผมก็รู้สึกที่จะมองมันว่าคุ้มอ่ะ เพราะว่าถ้าเราเสียอธิปไตยไปอ่ะ มันเสียมากกว่านั้นเยอะนะครับผม ไอ้จุดที่เราเสียไปเนี่ยมันแพงมากกว่า สองพัน ล้านต่อวันมากๆ โดยรวมแล้วก็เลยคิดว่าการทำสงครามในครั้งนี้เนี่ย ก็คุ้มแล้วก็ควรที่จะต่อสู้ ไม่ใช่จะปล่อยให้เขมรเข้ามายึดดินแดนเรื่อยๆแบบนี้มันก็แบบ ยอมไม่ได้หรอกถูกไหม แล้วก็ไปเล่นตุกติกทางการทูตอะไรต่างๆนานา ก็เลยรู้สึกว่าเราควรจะเด็ดขาด แล้วก็ทำให้มันเห็นไปเลยว่าไทยเราเนี่ยไม่ยอมนะครับผม และนี่ก็คือเรื่องราวของงบประมาณต่อวันที่ไทยเราเนี่ยใช้ในการรบกับเขมรอ้างอิงจากการรบครั้งก่อนที่กินเวลา ห้า วัน ใช้ไปราวหมื่นล้านอะไรประมาณนั้น ซึ่งหารมาก็ตกวันละ สองพัน ล้าน คราวนี้เองเนี่ยก็คงราวๆนั้นและอาจจะสูงกว่าด้วยซ้ำไปนะครับผม ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว กระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World โลกประวัติศาสตร์นะครับ